ถ้าพูดชื่อหอยขมขึ้นมานี่ก็เป็นเมนูพื้นบ้านของไทยที่หลายคนรู้จักกันดีคุณปริมเคยกินไหม
น้ำลายสอเลยนะคะพูดแบบนี้คือชอบกินแกงคั่วหอยขมบางทีก็เอาหอยขมเนี่ยไปทอดกับไข่เจียว
กินเมนูอะไรบ้าง โอ้
หรือแค่ลวกนะ
ค่ะ
แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากดิฉันชอบมาก
คือมีหลายเมนูที่คนไทยรู้จักกันดีว่ามันเป็นที่นิยมในประเทศไทยเหมือนกันแต่เชื่อไหมว่าเมนูหอยขมก็ได้รับความนิยมในจีนนะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงค่ะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมทั้งผลิตรถยนต์แล้วก็ผลิตอาหาร ตอนนี้มีเมนูที่ชื่อว่าบะหมี่หอยขม โอ้โห ได้รับความนิยมทั้งจากชาวจีนชาวต่างชาติจนมูลค่าตอนนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท จะได้รับความนิยมขนาดไหนเดี๋ยวพาไปติดตามจากรายงานของคุณชิบจิตนิยมค่ะ
ค่ะ
อาชุย
อ่าครับ
ขอบคุณจริงๆครับที่พามาแวะชมโรงงานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอยขมเนี่ยนะครับที่หลิวโจว
ใช่ใช่ครับ เลียวโจวครับ
อันนี้ชื่อโรงงานอะไรนะ
ยี่ห้อหลัวป้าหวังหรือว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษ number one ครับ
ครับ number one
ครับ
เกี่ยวกับบะหมี่หอยขมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
หอยขมเนี่ยความจริงก็คือวัตถุดิบตามท้องไร่ท้องนา
ครับครับ
แต่ว่าที่นี่สามารถเอามาแปรรูปทั้งวิจัยสารพัดสารพันเป็นมูลค่าเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ อ๋อ
หกหมื่นล้านหยวน
โอ้ใหญ่มากเนาะ
ผมไม่เชื่อว่ามันจะมากมายขนาดนั้น
ครับครับ
โอ้ทำไมเขาทำได้ขนาดนั้นล่ะ
ผมว่านะ
ครับ
เอ่อตอนนี้ชาวจีนนะก็นิยมกิน
ครับ อ่า
แล้วก็เขาก็ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย
ครับเห็นว่าต้องสามสิบประเทศเลยนะเที่ยวจีนเนี่ยสามหมื่นกว่าแห่งนะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
โรงงานที่ผลิตอ่าบะหมี่หอยขมเนี่ย
เอ่อ มีหลายโรงงานโดยเฉพาะที่หลิวโจวครับ
ที่หลิวโจวเพราะว่าเป็นต้นกำเนิด
ครับเพราะมันเป็นต้นต้นตำรับ
มันจะมีกระบวนการผลิตที่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
ครับ ครับ
การผลิตบะหมี่หอยขมที่เนี่ยต้องมีมีอะไรบ้างฮะมีพริกใช่ไหมครับ
ครับ มีพริกมีหน่อไม้ดอง
อ่าหน่อไม้ดอง
แล้วก็มีเห็ด
มีผักด้วย
เอ่อมีผักอะไรต่างๆมีเครื่องเทศด้วยแล้วก็เขาก็ใช้ซุปซุปกระดูกหมูหรือว่ากระดูกวัวครับแล้วก็ตุ๋นสักหกถึงแปดชั่วโมง
มีเห็ดอ่าอืม ครับ ครับ โอ้เหรอ คนจีนส่วนใหญ่รสชาติเขาชอบยังไงฮะ
เอ่อแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นคนเอ่อเซี่ยงไฮ้เจียงซูเนี่ยเขามักจะกินของหวานกวางตุ้งเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ว่าอย่างเช่นเสฉวน
ครับ อ่า อ่า เหนือที่กิน เชชวนเผ็ดแน่ๆ
เสฉวนหูหนานเผ็ดแน่ๆ
อ่าเผ็ดคล้ายๆไทยเลย
ครับอย่างแล้วก็อย่างเช่นภาคอีสานของจีนนะเขากินเค็ม
ครับ โอ้เหรอ
แล้วก็อย่างเช่นมณฑลซานซีนะเขาก็มักจะจิ้มเอ่อจิ๊กโฉวครับ
เออเออ ครับ ความจริงแล้วเนี่ยความนิยมเรื่องบะหมี่หอยขมเนี่ยนานหรือยังมานานหรือยัง
โอ้โรงงานแห่งนี้น่าน่าจะมากกว่าสิบปีแล้วมั้ง
โอ้เหรอหลังจากที่เราเยี่ยมชมโรงงานพอสมควร
ครับครับ อ๋อครับ
ตื่นตาตื่นใจ
โอ้โห
วันนี้ตื่นเต้นกับการได้กิน
ครับ
หลัวซื่อเฟินเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลย
ซื่อฝันครับ อ๋อเหรออ่ะ
<laughs> ย้ำทีว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
อ่ะ
มีถั่วใช่ไหมครับ
จะมีถั่ว
อ่า
มีถั่วมีมีหน่อไม้ดอง
แล้วก็ หน่อไม้ดอง
แล้วก็มีเต้าหู้ทอด
แล้วก็ ไอ้นี่เลยไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
อ่า อันฉุนตันอ๋อไข่นกกระทามั้ง
โอ้ไข่นกกระทา
นนนกกระทานกกระทา
ไข่นกกระทานะครับสองสองฟองนะครับอ่ะลองชิมกันเลยนะครับ
นกกระทา ค่ะ ครับครับครับ
รสชาติเป็นยังไง เอ๊ะ
อืม
เขาว่ารสเขาว่ากลิ่นเหม็นผมว่าไม่เหม็นเลยนะ
ดีดีดี ไม่ไม่ค่อยเหม็นไม่ไม่เหม็น
เป็นที่คนชอบมากกว่านะเพราะมันมีข่าวเขาบอกว่าคนจีนนั่นแหละที่เนี่ย
ครับ ครับ
ทะเลาะกันเพราะว่าภรรยาชอบกินโหลซูเฟิน
อ่ะครับครับ
จนสามีบอกทนไม่ไหวเพราะกลิ่นค่อนข้างจะแรง
ครับ ครับ
<laughs> แต่ผมดูแล้วไม่แรงเท่าไหร่
ความความจริงรสชาติก็ไม่แรงเท่าไหร่แล้วก็ก็ไม่เผ็ดนะอ่า
อ่าแล้ว เขามีเครื่องตรวจสอบความเผ็ดด้วยใช่ไหม
ใช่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 
<laughs> ผมพยายามค้นหาหอยขมเนี่ย
ครับ อ๋อครับครับ
ไม่เห็นมันมีเลย
คือเท่าที่ชุยทราบนะ
<laughs> ครับ
โรสอันนี้หอยขมนะ
อ่า
เวลาตุ๋นเนี่ย
ครับ
อยู่ในซุป
อ๋อก็ใส่ไว้ในซุป
อยู่ในซุปแต่ว่าอยู่ในข้างล่างนะ
อ่า อ๋อข้างล่างเลยเข้มข้นอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ ครับครับแต่ว่า
อ๋อไม่ใช่ว่าครับ
<laughs> เวลากินเนี่ย
อ่า
<laughs> หอยก็ยัง
เหรอ
ยังอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในถังถังเลย
อยู่ในซุป อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ใน
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจานเลยนะ
อยู่ไม่ได้อยู่ในชามนะ
เอ๊ะผมก็หาเอ๊ะมันไม่เห็นมีหอยขมเลยอ๋อเป็น
<laughs> ครับ แต่ว่ารสชาติของหอยขมเนี่ยก็กระจายอยู่ใน
ครับ อ่ามัน ในน้ำซุปอยู่แล้ว
ครับครับออกมาแล้ว
อ๋อ <laughs> โอเคควานหาหาหอยไม่เจอ
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs>